นี่ครับพี่น้องมื้อนี้เฮา L L ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาไถเฮ็ดทางเอาไว้นะครับพี่น้อง มาเฮ็ดทางอย่างดีเอาโรตารี่มาบัดนี้
นี่ว่าสิปลดแล้วดิ นี่ว่าสิปลดแล้วพ่อใหญ่มึงว่าบ่ปลดแม่มันก็สิหัก ปลดก็ที่เหมือนเหรอ มันบ่ยาก
เห็นไหมครับพี่น้อง มาเฮ็ดทางแต่ว่าเอาอันโรตารี่มา โอ้ เก๋าอีหลีครับไว้เก๋า ไว้เก๋ามาทำถนน โอ้ ยังทางเอาอ้อยครับพี่น้อง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด
อ้อยเขามุนหมด
เห็นบ่
แม่นเขาสิบ่ให้เฮาอ้อยดอก
ใส่ใส่พญายเบิ่งเสียเสียทางในอย่าดู ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียเสียทางในอย่าดูเบิ่นแล้ว <laughs> มกรากุมภามีนาตัวนี้
เพราะว่านี่ตีนทางนี้มันเรียบอยู่แล้วมันมีตีนเดียวมันสิค่อยพลิกของมันไปดอกมันเรียบแล้วนั่นดีแล้ว มันสิเหยียบเหยียบแล่นลงมารอบก็เหยียบไปก็บ่เป็นหยัง
เห็นบ่เสร็จแล้วทำเนียนบ่
เออเรียบร้อยทำนี่บ่มีปัญหานี่
ไม่มีปัญหาไปกลับ
อืม นอกจากเขา
ทางเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง L ห้าศูนย์หนึ่งแปดเฮา มาแบบจวดจาด ท่านในหอดสิบนาทีอยู่แล้วเลย กลับตัวบัดนี้ครับพี่น้อง วันนะ เฮ็ด ไอ้ยะ ไป โอเค กลับ